นักกายภาพป้องกันความเสี่ยงในการล้มครับ เพราะการฝึกต้องท้าทายคนไข้ต้องยากขึ้น แต่ถ้าเกิดการฝึกที่ยากแล้วไม่มีคนระวังนี่อันตรายนะครับ ก็เลยต้องอยู่ข้างๆ แล้วก็คอยบอกว่าทำถูกทำผิด หรือต้องเคลื่อนไหวสะโพกเยอะขึ้นหน่อย ต้องควบคุมอะไรมากขึ้น ก็เลยจำเป็นต้องมีนักกายภาพนะครับ คนไข้กำลังยกขาข้างดีนะครับ ขาแข็งแรงนะ ไปเหยียบบน step 1ขั้นนะ ซึ่ง step เนี่ยเคลื่อนที่ได้เป็น step สำหรับการฝึก ทำแบบนี้เพราะว่าเราต้องการให้คนไข้เนี่ยเอาน้ำหนักตัวย้ายไปใส่ขาข้างอ่อนแรงที่ยืนอยู่ที่พื้น ถ้าเกิดข้างอ่อนแรงได้รับน้ำหนักเยอะต้องออกแรงหน้าขาออกแรงก้นที่มากขึ้นเพื่อรับน้ำหนัก ท่านี้จะคล้ายๆกับตอนที่เรายกขาก้าวตอนเดิน เราก็เลยมาฝึกท่านี้ก่อนครับ ก่อนที่จะพาคนไข้เดิน เพื่อให้คนไข้ได้มีแรงมากขึ้นในการเหยียดตัวเหยียดสะโพกเหยียดเข่า จริงๆมันเป็นคนละอุปกรณ์กันนะครับ สายรัดที่เอวเนี่ยที่เห็นเอวมันคือเข็มขัด ก็คล้ายๆเข็มขัดเนี่ยแหละของเรา แต่ว่าเป็นเข็มขัดที่ใช้ในการกายภาพ รัดที่เอวเพื่อเอาไว้จับ คอยพยุง คอยถ่ายน้ำหนัก คอยช่วยคนไข้ เวลาคนไข้จะทรุดจะล้มจะเสี่ยง หรือว่าต้องกระตุ้นการถ่ายน้ำหนักซ้ายขวา แต่ว่าสายที่บริเวณไหล่เนี่ยคือ Bobath เอาไว้สำหรับรัดข้อแขนเพื่อรับน้ำหนักแขนไม่ให้ห้อยตอนที่เราฝึกยืนหรือกำลังเดินอยู่ จะได้ลดความเสี่ยงที่จะแบบข้อไหล่เคลื่อนครับ